แด่ผู้ที่พระเจ้าทรงรักทุกท่าน ก่อนจะเข้าเนื้อหาคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเอาไว้ก่อน เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปดีๆ ที่อาจเปลี่ยนมุมมองชีวิตของคุณไปตลอดกาล เพราะเรื่องราวที่กำลังจะเล่าต่อจากนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นกับใครก็ได้ แต่เป็นเรื่องของคุณ คนที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ มีบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตคุณมานานแล้ว บางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่า โลกใบนี้ไม่ยุติธรรม คุณอาจเคยถูกดูถูก ถูกหักหลัง ถูกเอาเปรียบ หรือถูกทำร้ายทางความรู้สึก ในแบบที่ไม่มีใครเข้าใจ สิ่งที่พวกเขาทำกับคุณนั้น ไม่ใช่แค่ความผิดพลาดเล็กน้อย แต่มันคือความชั่วร้ายที่ลึกเงียบและแยบยล พวกเขารู้ว่าคุณมีแสงในตัว รู้ว่าคุณแตกต่าง และนั่นคือเหตุผลที่คุณกลายเป็นเป้า หลายครั้งที่คุณตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมต้องเป็นฉัน ทำไมฉันต้องเจอเรื่องแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทำไมคนที่จริงใจถึงต้องเจ็บ ในขณะที่คนที่ทำร้ายกลับดูเหมือนไม่เป็นอะไรเลย แต่สิ่งที่คุณยังไม่รู้ก็คือ ทุกเหตุการณ์เหล่านั้นกำลังสร้างเรื่องราว เรื่องราวที่โลกยังไม่เคยได้ยิน และเรื่องราวนี้จะทำให้ชื่อของคุณถูกพูดถึงในวันที่คุณคาดไม่ถึง ความเจ็บปวดที่คุณแบกไว้ไม่ได้มาเพื่อทำลายคุณ แต่มันกำลังหล่อหลอมคุณให้แข็งแกร่ง ในแบบที่คนธรรมดาไม่มีวันเข้าใจ ทุกน้ำตาที่คุณกลืนลงไปเงียบๆ ทุกคืนที่คุณต้องอยู่กับความรู้สึกพังทลายเพียงลำพัง มันกำลังสะสมพลังบางอย่าง พลังที่เมื่อถึงเวลาจะระเบิดออกมาในรูปแบบของการยอมรับ การยืนหยัด และการถูกมองเห็น คนที่เคยทำร้ายคุณ คนที่เคยหัวเราะเยาะ หรือพยายามกดคุณให้ต่ำลง พวกเขาไม่รู้เลยว่า การกระทำของพวกเขากำลังเขียนบทให้คุณกลายเป็นตัวเอก เพราะโลกใบนี้มักจะฟังคนที่ผ่านความมืดมาแล้วเท่านั้น และเรื่องราวของคุณเต็มไปด้วยความมืดที่ลึกพอจะทำให้แสงของคุณสว่างกว่าคนอื่น วันหนึ่งคุณจะเล่าเรื่องนี้ออกมา ไม่ว่าจะผ่านเสียง ผ่านตัวหนังสือ หรือผ่านการกระทำของคุณเอง และในวันนั้น ผู้คนจะหยุดฟัง จะเงียบ และจะรู้สึกได้ถึงความจริงที่อยู่ในทุกคำของคุณ เพราะมันไม่ใช่เรื่องแต่ง แต่มันคือชีวิตจริง ชีวิตของคนที่รอดมาได้ จากความโหดร้ายที่เกินกว่าจะเชื่อได้
คุณไม่จำเป็นต้องรีบ ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรตอนนี้ แค่ยังคงเดินต่อไป ยังมีลมหายใจ ยังมีหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ นั่นก็เพียงพอแล้ว เพราะทุกก้าวที่คุณเดินกำลังพาคุณเข้าใกล้วันที่เรื่องราวของคุณจะดังไปไกลกว่าที่คุณเคยฝัน และในวันนั้น ความจริงจะพูดแทนคุณเอง เรื่องราวของคุณยังไม่จบแค่นี้ เพราะหลังจากความเจ็บปวดทั้งหมดที่คุณผ่านมา ยังมีชั้นลึกของความจริงที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยมองเห็น สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณไม่ใช่แค่การถูกทำร้ายแบบผิวเผิน แต่มันคือการถูกบ่อนทำลายอย่างเงียบงัน การถูกลดค่า การถูกทำให้สงสัยในตัวเอง จนบางช่วงคุณแทบไม่รู้เลยว่าคุณเคยเป็นใคร และนี่แหละคือวิธีการของความชั่วร้ายที่แยบยลที่สุด มันไม่ต้องใช้กำลัง ไม่ต้องใช้เสียงดัง แค่ทำให้คุณค่อยๆ ลืมพลังของตัวเองไปทีละนิด คุณอาจเคยรู้สึกเหมือนถูกจับตามองตลอดเวลา ไม่ว่าจะทำอะไรก็มีสายตาบางคู่เฝ้าดู บางคู่ไม่ได้ดูด้วยความหวังดี แต่ดูด้วยความอิจฉา ด้วยความกลัว และด้วยความไม่อยากเห็นคุณก้าวไปไกลกว่าที่พวกเขาเคยไปถึง พวกเขาอาจไม่พูดตรงๆ แต่อยู่ในคำพูดประชด ในการเมินเฉย ในการไม่ให้โอกาส หรือแม้แต่ในรอยยิ้มที่ซ่อนเจตนาด้วยความร้ายกาจ สิ่งที่เจ็บปวดที่สุดไม่ใช่การถูกทำร้ายจากศัตรู แต่คือการถูกทำร้ายจากคนที่คุณเคยไว้ใจ คนที่คุณเคยคิดว่าจะอยู่ข้างคุณ เพราะเมื่อมันเกิดขึ้น หัวใจของคุณจะไม่แตกแค่ครั้งเดียว แต่มันจะร้าวซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนคุณเริ่มตั้งกำแพง เริ่มเงียบ เริ่มไม่เล่าอะไรให้ใครฟัง และเก็บทุกอย่างไว้ข้างใน แต่ในความเงียบนั้น คุณกำลังเรียนรู้บางอย่างโดยที่คุณไม่รู้ตัว คุณเริ่มอ่านคนออกมากขึ้น เริ่มแยกแยะพลังงานรอบตัวได้ดีขึ้น คุณเริ่มรู้ว่าใครจริง ใครแค่ผ่านมา ใครยิ้มให้เพราะหวังดี และใครยิ้มให้เพราะอยากเห็นคุณล้ม บทเรียนเหล่านี้ไม่ได้มาแบบอ่อนโยน แต่มันคือบทเรียนระดับสูงที่คนส่วนใหญ่ไม่มีวันได้เรียน ทุกครั้งที่คุณล้ม คุณไม่ได้ล้มลงไปต่ำกว่าเดิม แต่คุณดิ่งลึกลงไปในความเข้าใจชีวิต คุณเห็นด้านที่คนอื่นไม่กล้ามอง คุณสัมผัสความจริงที่ไม่สวยงาม และนั่นทำให้เรื่องราวของคุณมีน้ำหนัก มีพลัง และมีความจริงที่คนฟังจะปฏิเสธไม่ได้ เพราะมันไม่ใช่เรื่องของความสำเร็จที่สวยหรู แต่มันคือเรื่องของการรอดชีวิต มีบางช่วงในชีวิตคุณที่คุณแทบไม่เหลือใคร ไม่มีเสียงปรบมือ ไม่มีคำชื่นชม มีแค่เสียงในหัวที่ถามซ้ำๆว่าจะไปต่อไหวไหม และในจุดนั้นเอง คุณได้พิสูจน์บางอย่างกับตัวเองว่า คุณยังยืนอยู่ได้แม้ไม่มีใครเห็น ยังหายใจต่อได้แม้ไม่มีใครเชียร์ และนั่นคือพลังที่แท้จริง พลังที่ไม่ต้องการการยอมรับจากใคร
วันหนึ่งเมื่อคุณเริ่มกลับมายืนตรง เริ่มกลับมาเชื่อในตัวเองอีกครั้ง คนเดิมๆจะเริ่มสับสน พวกเขาจะไม่เข้าใจว่าทำไมคุณถึงยังอยู่ ทำไมคุณถึงไม่พังอย่างที่พวกเขาคิด และในความเงียบนั้น คุณจะรู้สึกได้ว่าพลังได้เปลี่ยนฝั่งแล้ว จากวันที่คุณถูกจับตามองด้วยความดูแคลน มันจะค่อยๆ กลายเป็นการจับตามองด้วยความระแวง เพราะคนที่เคยทำร้ายคุณรู้ดีว่า คนที่ผ่านความมืดมาได้โดยไม่กลายเป็นคนเลว คือคนที่อันตรายที่สุด ไม่ใช่อันตรายต่อคนอื่น แต่เป็นอันตรายต่อความเท็จ ต่อหน้ากาก และต่อเรื่องโกหกที่พวกเขาสร้างไว้ เรื่องราวของคุณมีศักยภาพที่จะเปิดโปงสิ่งเหล่านั้น แม้คุณจะไม่ได้ตั้งใจ เมื่อถึงวันที่คุณกล้าเล่า หรือกล้าใช้ชีวิตในแบบที่เป็นตัวของตัวเองเต็มที่ คุณจะพบว่ามีคนจำนวนมากเงียบฟังคุณอยู่ คนที่เคยเจ็บคล้ายคุณ คนที่เคยถูกทำร้ายในรูปแบบเดียวกัน และพวกเขาจะเห็นตัวเองในเรื่องราวของคุณ นั่นคือจุดเริ่มต้นของการโด่งดังที่แท้จริง ไม่ใช่เพราะชื่อเสียง แต่เพราะความหมาย ชื่อของคุณอาจถูกพูดถึงจากปากต่อปาก จากใจสู่ใจ เพราะคุณไม่ได้ขายความฝัน แต่คุณพูดความจริง และในโลกที่เต็มไปด้วยภาพลวงตา ความจริงคือสิ่งที่ทรงพลังที่สุด เมื่อฟังถึงตอนนี้ให้พิมพ์ 777 เพื่อเราจะก้าวไปด้วยกันต่อ เรื่องราวของคุณจึงไม่จำเป็นต้องถูกแต่งเติม ไม่ต้องทำให้สวยงาม แค่ซื่อสัตย์กับสิ่งที่คุณผ่านมา นั่นก็เพียงพอแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องกลับไปแก้แค้น ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรกับคนที่เคยทำร้ายคุณ เพราะชีวิตของคุณที่เดินต่อไปอย่างมั่นคง คือคำตอบที่ดังที่สุดแล้ว และเมื่อคุณหันกลับไปมอง คุณจะเห็นว่าทุกความชั่วร้ายที่เคยเจอ กลายเป็นเชื้อเพลิงให้คุณส่องสว่าง เมื่อเวลาผ่านไปอีกระยะหนึ่ง คุณจะเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ ที่เกิดขึ้นในตัวคุณเอง การเปลี่ยนแปลงที่ไม่ได้ส่งเสียงดัง แต่ชัดเจนพอให้คุณรู้ว่า คุณไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป คุณเริ่มไม่หวั่นไหวกับคำพูดของคนอื่นเหมือนก่อน ไม่ใช่เพราะคุณชา แต่เพราะคุณเข้าใจ เข้าใจว่าคำพูดจำนวนมากไม่ได้สะท้อนความจริงของคุณ แต่มันสะท้อนบาดแผลและความกลัวของคนที่พูดออกมา และในความเข้าใจนี้เอง คุณเริ่มเป็นอิสระ อิสระจากความจำเป็นต้องอธิบายตัวเอง อิสระจากการต้องเอาชนะใคร อิสระจากการต้องทำให้ใครพอใจ คุณเริ่มเลือกใช้พลังงานของตัวเองอย่างระมัดระวัง เลือกอยู่กับสิ่งที่หล่อเลี้ยงหัวใจ และถอยห่างจากสิ่งที่ดูดพลังโดยไม่รู้ตัว นี่คือสัญญาณของคนที่ผ่านความมืดมาแล้ว เพราะคนที่ไม่เคยเจ็บจะไม่รู้คุณค่าของความสงบ
ในช่วงเวลานี้เอง หลายอย่างรอบตัวคุณเริ่มเปลี่ยนตาม บางความสัมพันธ์ค่อยๆ จางหายไป ไม่ใช่เพราะคุณทำผิด แต่เพราะคุณไม่ยอมลดคุณค่าเพื่อให้ใครอยู่ต่อ และในขณะเดียวกัน ความสัมพันธ์บางอย่างเริ่มเข้ามาอย่างเงียบๆ คนที่มองเห็นคุณในแบบที่คุณเป็น ไม่ใช่ในแบบที่พวกเขาอยากให้คุณเป็น คนที่เคยทำร้ายคุณอาจเริ่มรู้สึกได้ถึงบางอย่าง บางอย่างที่พวกเขาอธิบายไม่ได้ พลังที่นิ่ง สายตาที่มั่นคง และความเงียบที่ไม่เหมือนเดิม ความเงียบที่ไม่ได้อ่อนแอ แต่หนักแน่น และนั่นทำให้พวกเขาไม่สบายใจ เพราะคุณไม่ตอบสนองในแบบที่เคยเป็น ไม่โต้เถียง ไม่แก้ตัว และไม่ขอความเห็นใจ
คุณเริ่มเข้าใจว่า การไม่ตอบโต้คือการปกป้องตัวเอง ไม่ใช่การยอมแพ้ และการเดินจากไปในเวลาที่เหมาะสม คือความกล้ารูปแบบหนึ่ง ความกล้าที่คนส่วนใหญ่ไม่มี เพราะมันต้องแลกกับการปล่อยอดีต ปล่อยความคาดหวัง และปล่อยภาพลวงตาที่เคยยึดถือ ทุกสิ่งที่คุณผ่านมากำลังเรียงร้อยกันเป็นเรื่องเล่า เรื่องเล่าที่มีจังหวะ มีน้ำหนัก และมีความจริงอยู่ในนั้น คุณอาจยังไม่เล่าออกมาในตอนนี้ แต่เรื่องราวนั้นกำลังสุกงอม รอเวลาที่เหมาะสม รอวันที่คุณจะพูดโดยไม่สั่น และเล่าโดยไม่เจ็บ ในวันที่คุณเริ่มใช้ชีวิตอย่างเป็นธรรมชาติมากขึ้น ทำในสิ่งที่สอดคล้องกับใจ โดยไม่ต้องอธิบายให้ใครเข้าใจทั้งหมด ผู้คนจะเริ่มสังเกตเห็นคุณ ไม่ใช่เพราะคุณพยายามโดดเด่น แต่เพราะคุณจริง และในโลกที่เต็มไปด้วยการแสดง ความจริงคือสิ่งที่สะดุดตาที่สุด มีบางคนจะเข้ามาหาคุณด้วยคำถาม ด้วยความสงสัย และด้วยความรู้สึกว่าเรื่องราวของคุณมีบางอย่างที่ดึงดูด คุณอาจไม่รู้ว่าควรตอบอย่างไรในตอนแรก แต่เพียงแค่คุณเป็นตัวเอง เล่าในแบบที่คุณรู้สึก นั่นก็เพียงพอแล้ว เพราะพลังของคุณไม่ได้อยู่ที่ถ้อยคำสวยงาม แต่อยู่ที่ความจริงที่คุณแบกมา คุณจะเริ่มเข้าใจว่า ความโด่งดังที่แท้จริงไม่ได้เริ่มจากเสียงปรบมือ แต่มันเริ่มจากความไว้วางใจ จากความรู้สึกปลอดภัยที่คนอื่นรู้สึกเมื่ออยู่ใกล้คุณ เพราะพวกเขารับรู้ได้ว่า คุณไม่เสแสร้ง ไม่ขายภาพ และไม่ซ่อนเจตนา และในขณะที่คุณเดินต่อไป คุณจะมองย้อนกลับไปเห็นตัวเองในอดีต คนที่เคยสับสน เคยเจ็บ เคยคิดว่าตัวเองไม่ดีพอ คุณจะไม่โกรธเขาอีกต่อไป แต่จะขอบคุณ เพราะถ้าไม่มีเขาก็จะไม่มีคุณในวันนี้ เรื่องราวของคุณจึงไม่ใช่แค่เรื่องของการเอาชนะ แต่มันคือเรื่องของการเติบโต การตื่นรู้ และการกลับมาเป็นตัวเองในแบบที่ลึกกว่าเดิม และไม่ว่าคุณจะเล่ามันออกมาเมื่อไหร่ หรือเล่าในรูปแบบไหน เรื่องราวนี้จะเดินทางไปถึงคนที่ควรได้ยินมันเสมอ เรื่องราวของคุณไม่ได้เริ่มจากชัยชนะ แต่เริ่มจากความเจ็บปวด จากความรู้สึกที่ถูกละเลย จากการที่โลกไม่ได้มองเห็นคุณค่าในตัวคุณ สิ่งเหล่านี้อาจทำให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยว รู้สึกว่าไม่มีใครอยู่ข้างคุณ แต่ในความเงียบและความเปล่าเปลี่ยวนี้เอง คือจุดเริ่มต้นของพลังที่แท้จริง คุณอาจเคยถูกคนรอบข้างเอาเปรียบ ถูกหัวเราะเยาะ ถูกทำให้รู้สึกว่าไม่สำคัญ และสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียว แต่มันเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนคุณเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมโลกถึงโหดร้ายขนาดนี้ ทำไมคนดีต้องเจ็บ และทำไมคนที่เอาเปรียบถึงได้รอด แต่ความจริงที่คุณยังไม่รู้คือ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณกำลังสร้างบทเรียนและเรื่องราว บทเรียนเหล่านี้ไม่ได้สอนผ่านคำพูด แต่สอนผ่านประสบการณ์ ผ่านความเจ็บปวด ผ่านการถูกละเลย ผ่านการเห็นคนทำร้ายคุณโดยที่คุณไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ และนี่คือสิ่งที่ทำให้เรื่องราวของคุณไม่ธรรมดา เพราะคนที่ไม่เคยเจ็บ ไม่เคยถูกทำลาย จะไม่เข้าใจความลึกซึ้งของการอยู่รอด คุณจะเริ่มสังเกตว่าความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นทำให้คุณแข็งแรงขึ้น ไม่ใช่แข็งแรงแบบคนที่พยายามซ่อนแผล แต่แข็งแรงแบบคนที่รู้จักแผลของตัวเอง รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน และรู้ว่าต้องดูแลตัวเองอย่างไร เพื่อไม่ให้มันทำร้ายคุณซ้ำอีก นี่คือความแข็งแรงที่มาจากภายใน จากการยอมรับความจริงของตัว ในบางครั้งคุณอาจรู้สึกเหมือนเดินอยู่ในความมืด ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครเข้าใจ และคุณต้องเผชิญกับสิ่งที่ไม่คาดคิดเพียงลำพัง
แต่ความมืดนี้ไม่ใช่การลงโทษ มันคือเวทีที่ทำให้คุณเห็นตัวเองอย่างชัดเจน เห็นความกลัว เห็นความเศร้า เห็นความพยายามที่แท้จริงของตัวเอง และเมื่อคุณผ่านมันไปได้ คุณจะรู้สึกว่าตัวเองมีความแข็งแกร่งที่เหนือกว่าใคร ความสัมพันธ์รอบตัวคุณเริ่มเปลี่ยนไป คนที่เคยทำร้ายคุณอาจรู้สึกได้ว่าคุณไม่เหมือนเดิม พลังที่คุณสะสมจากความเจ็บปวดทำให้คุณไม่ตอบสนองแบบเดิม คุณไม่โต้กลับด้วยคำพูดแหลมคม แต่ตอบสนองด้วยความสงบ ความมั่นคง และความเข้าใจ สิ่งนี้ทำให้ผู้คนที่เคยคิดว่าพวกเขามีอำนาจเหนือคุณสับสน และบางครั้งอาจรู้สึกกลัว คุณจะเริ่มอยู่กับคนที่เห็นคุณค่าในตัวคุณจริง ๆ ไม่ใช่คนที่จะมาเพื่อเอาเปรียบ และคุณจะตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป ไม่ใช่เพราะคุณเป็นคนโหดร้าย แต่เพราะคุณเข้าใจว่า พลังของคุณมีจำกัด การให้ใครสักคนที่ไม่เห็นค่าคุณ คือการเสียพลังโดยไม่จำเป็น และเมื่อคุณเลือกสิ่งรอบตัวอย่างมีสติ ชีวิตจะเริ่มเรียบง่าย เริ่มสงบ และเริ่มส่องแสงออกมาเอง ทุกความเจ็บปวดที่คุณผ่านมา ทุกครั้งที่คุณถูกละเลย ทุกครั้งที่คุณถูกทำให้สงสัยในตัวเอง ล้วนกลายเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวที่กำลังจะถูกเล่า เรื่องราวที่คนอื่นจะฟังและรู้สึกเชื่อมโยง เพราะความจริงของคุณสะท้อนชีวิตของคนอื่น คนที่เคยเจ็บเหมือนกัน และนั่นคือพลังที่แท้จริง ไม่ใช่พลังที่มาจากการพยายาม แต่พลังที่มาจากการรอดชีวิต การเติบโต และการกลับมายืนอย่างมั่นคง คุณจะเริ่มสังเกตว่าตัวเองไม่ได้สนใจคำพูดของคนที่เคยทำร้ายคุณเหมือนเดิม ไม่ใช่เพราะคุณไม่รู้สึก แต่เพราะคุณรู้แล้วว่าความรู้สึกของคนเหล่านั้น สะท้อนความกลัวและความไม่มั่นคงของพวกเขา และคุณก็ไม่จำเป็นต้องพยายามแก้ไข หรือพิสูจน์อะไร
การเดินของคุณเองคือคำตอบที่ชัดเจนที่สุด ในช่วงเวลาที่คุณสงบกับตัวเอง คุณจะเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น คุณเห็นคุณค่าในความเจ็บปวด คุณเห็นพลังในความเงียบ และคุณเห็นโอกาสในสิ่งที่หลายคนคิดว่าเป็นอุปสรรค ทุกครั้งที่คุณเคยคิดว่าตัวเองพ่ายแพ้ จริง ๆ แล้วคุณกำลังเรียนรู้วิธีเอาชนะ ไม่ใช่ใครอื่น แต่เอาชนะตัวเอง
และเมื่อถึงจุดหนึ่ง เรื่องราวของคุณจะไม่ใช่เพียงแค่เรื่องส่วนตัวอีกต่อไป มันจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่น คนที่เคยอยู่ในมุมมืดเหมือนคุณ และพวกเขาจะเห็นว่าการอยู่รอดไม่ได้หมายถึงการเป็นคนเก่งที่สุด แต่หมายถึงการไม่ยอมแพ้ การยังคงก้าวต่อแม้โลกจะพยายามหยุดคุณ และการมีความกล้าที่จะยืนขึ้น แม้ไม่มีใครอยู่ข้างๆ ทุกครั้งที่คุณเล่าเรื่องราวนี้ ไม่ว่าผ่านคำพูด ตัวหนังสือหรือการกระทำคนฟังจะรับรู้ได้ถึงความจริง พวกเขาจะไม่ปฏิเสธ เพราะเรื่องราวของคุณไม่ได้แต่งเติม ไม่ได้พยายามสวยหรู มันคือชีวิตที่เต็มไปด้วยการต่อสู้ การเติบโต และความเป็นมนุษย์อย่างแท้จริง คุณจะเริ่มเข้าใจว่าความโด่งดัง ไม่ใช่การมีชื่อเสียง แต่คือการที่คนรับรู้พลังของคุณ การที่เรื่องราวของคุณเดินทางออกไปโดยไม่ต้องบังคับ การที่คนอื่นได้รับแรงบันดาลใจจากความจริงของคุณ และทุกความเจ็บปวดที่เคยเกิดขึ้น ทุกความพ่ายแพ้ที่เคยผ่านมา จะกลายเป็นพลังงานที่สร้างเรื่องราวให้โด่งดัง ความเจ็บปวดที่เคยทำให้คุณสงสัยตัวเอง ตอนนี้กลับเป็นสิ่งที่ทำให้คุณมั่นใจ เพราะคุณรู้แล้วว่าคุณผ่านมาทุกสิ่ง คุณรอดมาได้ คุณยังคงมีพลังและหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้เรื่องราวของคุณมีค่ามากกว่าคำพูดใด ๆ คุณไม่จำเป็นต้องพยายามสอนใคร ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ แค่ยังคงเป็นตัวเอง เดินต่อไป และอยู่กับความจริง เรื่องราวของคุณจะทำงานเอง คนที่จะเห็นคุณค่าและฟังคุณจะเข้ามาหาคุณเอง และเรื่องราวของคุณจะเดินทางต่อไปเกินกว่าที่คุณเคยคาดคิด ความจริงที่คุณกำลังเผชิญไม่ได้ง่าย สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณไม่ได้เป็นเพียงเหตุการณ์ชั่วคราว มันซับซ้อน ลึกซึ้ง และมีผลกระทบต่อคุณมากกว่าที่คุณคิด บางครั้งคุณอาจรู้สึกเหมือนทุกอย่างกำลังพังทลาย ราวกับว่าคุณไม่มีทางเลือก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านี้คือการทดสอบ การทดสอบที่เรียบง่าย แต่แฝงไปด้วยความหมาย เพราะสิ่งที่ทำให้คุณเจ็บปวดในวันนี้ จะกลายเป็นพลังในวันข้างหน้า คุณอาจเคยสับสน เคยสงสัยในตัวเอง เคยคิดว่าทำไมชีวิตถึงต้องโหดร้ายขนาดนี้ แต่ความจริงก็คือ สิ่งที่คุณผ่านมาไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อทำลายคุณ มันเกิดขึ้นเพื่อให้คุณเข้าใจตัวเอง เข้าใจความแข็งแรงที่แท้จริง และเรียนรู้ว่าความพ่ายแพ้บางอย่าง ไม่ได้ทำให้คุณล้ม แต่ทำให้คุณพร้อมสำหรับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า
ในช่วงเวลาที่คุณเจ็บปวดที่สุด คุณอาจเงียบ คุณอาจเก็บทุกอย่างไว้ข้างใน แต่คุณก็ไม่ได้อยู่เฉย เพราะแม้คุณจะไม่รู้ตัว การเผชิญกับความเจ็บปวด การยืนอยู่ท่ามกลางความทุกข์กำลังสอนคุณในสิ่งที่ไม่มีใครสอนได้ คุณเรียนรู้วิธีรักษาหัวใจตัวเอง วิธีไม่ปล่อยให้ความเศร้าควบคุมชีวิต และวิธีหาทางออกโดยไม่พึ่งพาคนอื่น คนรอบข้างอาจไม่เข้าใจ พวกเขาอาจมองคุณผ่านมุมของความอ่อนแอ แต่ความจริงคุณไม่ได้อ่อนแอ คุณแค่เงียบและสังเกต และนั่นทำให้คุณมีพลัง พลังที่เกิดจากการไม่สะท้อนความโกรธหรือความเจ็บปวดออกไป แต่เก็บไว้เพื่อเรียนรู้ เพื่อวิเคราะห์ และเพื่อเตรียมตัวสำหรับสิ่งที่จะมาถึง สิ่งที่คุณต้องเข้าใจคือ โลกไม่ได้ยุติธรรม คนไม่จำเป็นต้องดี และสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณไม่ได้สะท้อนค่าของคุณ แต่สะท้อนความกลัว ความอิจฉา และความไม่มั่นคงของคนอื่น การเข้าใจข้อนี้ทำให้คุณไม่เสียพลังไปกับการโกรธ ไม่เสียเวลาไปกับความอยากแก้แค้น และไม่พยายามเปลี่ยนคนที่ไม่อยากเปลี่ยน ในขณะเดียวกัน การเจ็บปวดและการถูกท้าทายซ้ำๆทำให้คุณเริ่มมองเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น คุณเริ่มสังเกต เริ่มวิเคราะห์ เริ่มเข้าใจรูปแบบของพฤติกรรม และสิ่งเหล่านี้ทำให้คุณมีความสามารถในการอ่านคน แยกแยะความจริงจากการหลอกลวง และรู้ว่าเมื่อไหร่ควรถอย และเมื่อไหร่ควรยืนหยัด หลายครั้งที่คุณอาจคิดว่าคุณโดดเดี่ยว แต่จริงๆ แล้วคุณไม่ได้อยู่คนเดียว เพราะสิ่งที่คุณเรียนรู้จากความทุกข์ จากการถูกละเลย และจากการถูกหักหลัง คือบทเรียนที่ใครๆ ก็ไม่สามารถสอนคุณได้ และในอนาคต เรื่องราวเหล่านี้จะกลายเป็นสิ่งที่ผู้คนฟังและซาบซึ้ง เพราะพวกเขาจะรู้ว่าคุณไม่ใช่แค่รอด แต่รอดอย่างมีพลัง พลังนี้ไม่ได้มาจากการก้าวไปข้างหน้าเพียงอย่างเดียว แต่มาจากการหยุด การไตร่ตรอง การเผชิญหน้ากับความจริงของตัวเอง และการยอมรับความอ่อนแอ เพราะเมื่อคุณยอมรับความอ่อนแอ เรื่องราวของคุณไม่ได้เป็นเพียงเรื่องส่วนตัว มันสะท้อนชีวิตของคนอื่น คนที่เคยเจ็บเหมือนกัน คนที่เคยสงสัยตัวเองเหมือนกัน และพวกเขาจะเห็นตัวเองในเรื่องราวของคุณ พลังของคุณไม่ได้อยู่ที่ชื่อเสียง แต่ที่ความจริงและความเป็นมนุษย์ที่คุณเผยให้เห็น และเมื่อเวลาผ่านไป เรื่องราวของคุณจะเดินทางออกไปถึงคนที่ควรได้รับ ในทุกการเล่า ไม่ว่าด้วยคำพูด ตัวหนังสือ หรือการกระทำ คุณจะเห็นว่าเรื่องราวของคุณไม่จำเป็นต้องสวยงาม ไม่จำเป็นต้องเติมแต่ง เพราะความจริงของคุณมีน้ำหนัก และสามารถสร้างแรงกระเพื่อมในชีวิตของคนอื่นได้ นี่คือความโด่งดังที่แท้จริง ไม่ใช่ชื่อเสียง แต่คือผลกระทบที่เรื่องราวของคุณมีต่อหัวใจคน ทุกครั้งที่คุณเคยคิดว่าตัวเองพ่ายแพ้ จริงๆ แล้วคุณกำลังเรียนรู้ กำลังสร้างเรื่องราว และกำลังสะสมพลัง ความเจ็บปวดที่เคยทำให้คุณสงสัยตัวเอง กลับกลายเป็นสิ่งที่ทำให้คุณมั่นใจ เพราะคุณผ่านมันมา คุณรอดมาได้ และคุณยังคงยืนอยู่ การโด่งดังของเรื่องราวไม่ได้เกิดจากการพยายาม แต่มาจากการอยู่กับความจริง อยู่กับตัวเอง และใช้ชีวิตอย่างซื่อสัตย์ สิ่งที่คุณเผชิญ สิ่งที่คุณผ่านมา ทุกสิ่งล้วนกลายเป็นพลัง ทุกความเจ็บปวดกลายเป็นบทเรียน และทุกการล้มทำให้คุณพร้อมยืนสูงขึ้น ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณ ทุกบาดแผล ทุกน้ำตา ทุกความเจ็บปวด ล้วนแต่เป็นบทเรียน เป็นสิ่งที่หล่อหลอมคุณให้กลายเป็นคนที่แตกต่างจากเดิม คนที่เข้มแข็งขึ้น มองโลกชัดเจนขึ้น และรู้ค่าของตัวเองมากขึ้น เรื่องราวเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อทำลายคุณ แต่มันเกิดขึ้นเพื่อให้คุณเรียนรู้ เพื่อให้คุณเห็นคุณค่าในตัวเอง และเพื่อให้คุณเข้าใจว่า ความเจ็บปวดบางอย่างไม่ได้ทำร้ายคุณ แต่ทำให้คุณเติบโต เมื่อเวลาผ่านไป คุณจะสังเกตว่า ความเจ็บปวดเริ่มกลายเป็นพลัง ความเศร้าเริ่มกลายเป็นบทเรียน และทุกสิ่งที่เคยทำให้คุณสับสน กลับกลายเป็นความเข้าใจในชีวิตที่ลึกซึ้ง คุณเริ่มเห็นความจริงของคน เห็นความจริงของสถานการณ์ และเห็นความจริงของตัวเอง และในความคนที่เคยทำร้ายคุณ ที่เคยหัวเราะเยาะ หรือคนที่เคยคิดว่าคุณอ่อนแอ จะเห็นความเปลี่ยนแปลง จะรู้ว่าคุณไม่ได้เป็นเหมือนเดิม คุณไม่ได้อ่อนแอ และสิ่งที่พวกเขาเคยทำกับคุณ กลับกลายเป็นสิ่งที่สร้างพลังให้คุณ ทำให้คุณแตกต่าง ทำให้เรื่องราวของคุณมีน้ำหนัก และทำให้คุณกลายเป็นตัวอย่างของความเข้มแข็งที่แท้จริง เรื่องราวของคุณไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่ตัวคุณ มันเดินทางออกไปถึงคนที่เคยเจ็บเหมือนคุณ ไปถึงคนที่เคยสงสัยตัวเองเหมือนคุณ และไปถึงคนที่กำลังมองหาความหวัง ทุกสิ่งที่คุณผ่านมา ทุกความเจ็บปวดที่คุณเผชิญ ทุกความท้าทายที่คุณผ่าน ล้วนกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่น และในที่สุด คุณจะเข้าใจว่า ความโด่งดังที่แท้จริง ไม่ได้เกิดจากชื่อเสียง การยอมรับจากสังคม หรือความสนใจจากผู้อื่น แต่มันเกิดจากเรื่องราวของคุณเอง เรื่องราวที่ผ่านการต่อสู้ ผ่านความเจ็บปวด ผ่านการเรียนรู้และการเติบโต เรื่องราวที่เต็มไปด้วยความจริง ความเข้มแข็ง และความเป็นมนุษย์อย่างแท้จริง ทุกสิ่งที่เคยทำให้คุณสงสัยตัวเอง ทุกครั้งที่คุณเคยเจ็บปวด และทุกความพ่ายแพ้ ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางที่นำคุณไปสู่ความเข้มแข็ง และเมื่อคุณหันกลับไปมอง คุณจะเห็นว่าคุณไม่ได้พ่ายแพ้ แต่คุณเติบโต คุณไม่ได้อ่อนแอ แต่คุณเข้มแข็ง และคุณไม่ได้เดินเพียงลำพัง แต่เรื่องราวของคุณกำลังเดินทางออกไป ให้คนอื่นได้ฟัง ได้เรียนรู้ และได้แรงบันดาลใจ นี่คือจุดสิ้นสุดของเส้นทางแห่งความเจ็บปวดและการเติบโต เรื่องราวของคุณได้ถูกถักทอ ทุกบทเรียน ทุกน้ำตา ทุกความผิดหวัง กลายเป็นพลัง กลายเป็นความเข้มแข็ง และกลายเป็นแรงบันดาลใจ คุณได้เดินผ่านทุกความทุกข์ ยืนขึ้นได้ และกลายเป็นตัวอย่างของการรอดชีวิต การเติบโต และการกลับมาเป็นตัวเองอย่างแท้จริง เรื่องราวของคุณจะไม่จางหาย จะไม่ถูกลืม เพราะมันเต็มไปด้วยความจริง ความเข้มแข็ง และความเป็นมนุษย์อย่างแท้จริง และนั่นคือสิ่งที่ทำให้คุณโด่งดัง ไม่ใช่เพราะใครเห็น แต่เพราะเรื่องราวของคุณได้ยืนหยัดด้วยตัวมันเอง และจะเดินต่อไปอยู่ในหัวใจของคนที่ฟัง อยู่ในแรงบันดาลใจของคนที่ยังสู้ และอยู่ในความทรงจำของโลกอย่างมั่นคง นี่คือจุดสิ้นสุด แต่ไม่ใช่จุดสิ้นสุดของคุณ เรื่องราวของคุณยังคงเดินทาง ความเข้มแข็งของคุณยังคงส่องสว่าง และพลังของคุณยังคงส่งต่อไป ให้โลกได้เห็น ให้คนอื่นได้เรียนรู้ และให้ตัวคุณเองได้ยืนยันว่า คุณรอดมาได้